สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาย้ายเจ้ากาฟิวออกจากงานเก้าไร่ค่ะ รถเทรลเลอร์มาถึงแล้ว พอดีว่าเทรลเลอร์เราไม่มีนะคะ ขายไปแล้ว เจ้าบุญชูก็ขายไปแล้วค่ะ มัดจำวันนี้แหละ
เอาที่นี่แล้ว
ไม่มีเทรลเลอร์ใช้แล้ว นีโม่ก็มาวางท่อนะคะ อีหยังอ่ะ เดี๋ยวย้ายรถออก รถกระบะกำลังจะออกพอดี กาฟิวก็จะได้ไปอยู่บ้านแล้ว หลังจากมาอยู่ที่นี่ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ อันนี้ก็จะกำลังจะสร้างบ้าน ทำเป็นโมเดล น่าจะใกล้เต็มแล้วนะคะที่เนี่ย หรือไม่รู้ว่าจะเต็มแล้ว หลายหลังแล้วนะที่จะทำเนี่ย นีโม่กับก้านกล้วยค่ะ ขายไปก็เหมือนไม่ได้ขายค่ะ ยังเห็นอยู่เหมือนเดิมเลย ย้ายกลับบ้าน ถมดินอะไรหมดแล้วนะคะ ได้พักผ่อนบ้าง หลังจากนอนนอนอยู่ที่นี่หลายคืนมาก ตัวเดินเสียงมีเสียงดังแล้ว นีโม่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำทำแต่งานค่ะ เฮงเฮงรวยรวยมากเลย ได้แต่งาน ซื้อไปได้แต่งานเลย ไม่ค่อยได้พักผ่อนสักที ใครสนใจที่จะ อยากขายรถนะคะ ส่งรูปมาให้ดูได้ เพราะว่าตอนนี้ ยังไม่มีรถขายเลย ใครสนใจก็ส่งรูปมาให้ดูได้นะคะ กาฟิลโดนเขาฉีดน้ำใส่ เปื้อนหมดเลย ได้กลับบ้านแล้วค่ะ ชอบรถเทรลเลอร์พี่แกนะทรงสวยมากเลย ทรงกระบะสวยมาก เหล็กนี่โคตรหนาเลย ถ้าเอารถขึ้นแบ็คโฮนี่เด็กๆชอบดูนะ ออกมาดูเต็มเลย นีโม่นี่ก็ ทำงานไม่หยุดเลย ค้ำคูณมากเลยนะคันนี้ มาดูนีโม่กัน ไม่ได้อาบน้ำสักที มีฝุ่นอะไรเกาะเต็มหมด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้างานค่ะ นี่แหละพี่น้องขายก็เหมือนไม่ได้ขายยังเห็นอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็ก้านกล้วย จอดเป็นเพื่อนกับน้อง เดี๋ยวจะเอาไปโกดังนะคะ รอยจระบงจระบี ตรวจเช็คก่อนว่านีโม่อยู่สภาพไหนแล้ว ดู ยังร้อนๆอยู่เลยนะตรงนี้ น่าจะทำงานเพิ่งเสร็จนะคะ ท็อปแท็บเหมือนเดิม เหมือนรถตัวเอง มองมองอยู่ หนักอยู่นะ ดูล้อ ยางแบนเลย ชอบทรงกระบะเขามากเลยดู ทรงสวยมาก เหมือนก้านกล้วย วี หนึ่ง เลย ไปแล้วค่ะ ต้องดูสายไฟด้วยนะ ตรงนี้สายไฟเยอะค่ะ เดี๋ยวก็จะไปเติมน้ำมันน้องกาฟิลก่อนนะคะ เผื่อมันได้เติมน้ำมันอีกน้ำมันก็ใกล้จะหมด เผื่อได้เอาไปใช้งานอะไร มันจะไม่ได้กลับมาเติมหลายรอบ ไปแล้วค่ะ ขับรถมา เดี๋ยวเราก็จะตามไปปั๊มน้ำมันนะคะ ได้ผักกระเฉด ได้กฐินไปให้ผู้จัดการด้วย โอ้ไม่ใช่ผู้จัดการ น้องยาย่า อ้าว โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ